นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 53 ฝังศพและการคืนชีพ ณ โรงพยาบาลกลางเมืองเหลียน ภายใต้คืนที่มืดมิด หลิวซินมองไปทางกองดินที่ถูกก่อขึ้นใหม่ด้วยความเศร้าโศก น้ำตาไหลอาบแก้ม เมื่อคุณอยากที่จะเลี้ยงดูตอบแทนพ่อแม่ ท่านก็ลาจากโลกนี้ไปแล้ว ในขณะที่เห็นภาพของแม่ตัวเองถูกฆ่าตายอย่างอนาถด้วยตาตัวเอง ไม่เหลือแม้แต่กระดูก ภาพนั้นได้กระตุ้นให้หลิวซินคิดถึงอดีตขึ้นมา ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยชั่วคราว ได้ผ่อนคลายลง แต่ความทรมานในจิตใจของเขา ความเสียใจ รวมไปถึงความโกรธแค้น ได้ถาโถมเข้ามาเป็นระลอกคลื่น ราวกับกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก อารมณ์ความรู้สึกที่หนักหน่วงนั้นมากมาย จนแทบจะทำให้หนุ่มที่เคยร่าเริงมาก่อนคนนั้น กลายเป็นคนซึมเศร้าไปโดยปริยาย ขอแสดงความเสียใจด้วย ในขณะที่มองไปยังท่าทางเจ็บปวดและเศร้าสะ ในใจของควางซางก็รู้สึกไม่สบายใจเช่นกัน เขาทำได้เพียงตบไปบนไหล่ของหลิวซินเบาๆ จากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า ถ้าแม่ของนายยังอยู่ ท่านก็คงไม่อยากเห็นนายตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรอก เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง น้ำเสียงที่แหบแห้งและสั่นเครือของหลิวซินได้ถามขึ้นว่า ผมมันไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม ถึงช่วยแม่ไว้ไม่ได้ นี่มันไม่ใช่ความผิดของนาย นายทำดีที่สุดแล้ว ถ้าจะโทษก็ให้โทษที่โลกใบนี้มันโหดร้ายเถอะ ควางซางเงียบไปสักพัก จากนั้นก็ส่ายหน้าแล้วพูดขึ้นว่า คนตายก็ตายจากไปแล้ว แต่คนเป็นก็ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไป ไม่ว่าจะเพื่อตัวนายเอง หรือเพื่อพ่อของนาย นายก็ต้องสร้างพลังชีวิตขึ้นมาให้ได้ ผมรู้ หลิวซินจับหัวของตัวเอง ก่อนพูดอย่างสะอึกสะอื้นด้วยใบหน้าที่แสนเจ็บปวดว่า แต่ผมทำไม่ได้ เมื่อผมนึกถึงภาพของแม่ ผมก็ <laughs> เมื่อพูดถึงตรงนี้ หลิวซินก็อดกุมหัวตัวเองและปล่อยโฮออกมา เขาไม่ใช่ชายฉกรรจ์ที่แข็งแกร่งดังเหล็กไหล และก็ไม่ใช่เครื่องจักรที่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึก ถึงอยากจะเดินออกมาจากความเศร้าก็ยากเกินกว่าที่จะทำได้ จริงๆแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับหลิวซินที่ร้องไห้ฟูมฟายอยู่นั้น ควางซางก็เกิดความรู้สึกลังเลขึ้นมา จากนั้นจึงพูดขึ้นว่า <sighs> ทั้งหมดนี้มันก็ไม่แน่ว่าไม่อาจแก้ไขได้นะ เมื่อพูดถึงตรงนี้ ควางซางก็หยุดไปสักพัก แล้วจึงพูดต่อว่า คนตายไม่อาจฟื้นคืน ประโยคนี้อาจจะใช้ไม่ได้ในตอนนี้แล้ว อะไรนะ เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง หลิวซินก็ตัวสั่นขึ้นมาทันใด จากนั้นก็เงยหน้าขึ้น แล้วมองไปทางควางซาง และถามขึ้นด้วยความตื่นเต้นว่า พี่ เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะ ฉันพูดว่า ถึงแม้ว่าแม่ของนายจะตายไปแล้ว แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้อีก ควางซางสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า อย่าลืมว่าโลกในตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ซอมบี้ คอง แม้กระทั่งซาดาโกะ ปีศาจเหล่านี้ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว และแน่นอนว่าจะต้องมีเทพเจ้าและเหล่าเซียนปรากฏขึ้นมาด้วยเช่นกันสำหรับการดำรงอยู่ของผู้แข็งแกร่งเหล่านี้ การฟื้นคืนชีพของคนคนหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องยาก เมื่อพูดถึงตรงนี้ ดวงตาของควางซางก็เปล่งประกายปัญญาขึ้นมาแวบหนึ่ง แม้กระทั่งปีศาจที่เราพูดถึงเมื่อกี้ซาดาโกะก็มีความสามารถในการทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาได้นี่ ใช่ คำพูดของควางซางเปรียบเสมือนสายฟ้าฟาดที่ปลุกให้หลิวซินฟื้นตื่นขึ้นมา เขายืนขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนพูดด้วยใบหน้าตื่นเต้นว่า ผมจำได้ว่าซาดาโกะในหนังเรื่องริง สามารถทำให้คนตายฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ อีกทั้งในหนังเรื่องอื่นๆ ก็ยังมีสิ่งของที่สามารถทำให้ฟื้นคืนชีพได้อีกหลายอย่างด้วย ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์วิญญาณ คาถาเรียกวิญญาณกลับคืน ของเหล่านี้ก็สามารถทำได้ ถูกต้อง ดังนั้นถ้านายอยากจะช่วยเหลือแม่ของนายจริงๆ งั้นก็จงใช้ชีวิตต่อไปให้ดีๆ จากนั้นก็ทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อเห็นหลิวซินที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ควางซางก็ยิ้มออกมาเล็กน้อย แล้วตบไปบนไหล่ของหลิวซิน ก่อนพูดขึ้นว่า แล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป สักวันที่หายนะนี้สิ้นสุดลง เราจะกอบกู้ทุกอย่างกลับคืนมา ผมรู้แล้วครับ ขอบคุณมากพี่ชาย หลิวซินพยักหน้าอย่างแรง ใบหน้าของเขาได้ปรากฏแววแห่งความหวังขึ้นมาทันใด เหลืออีก6 วัน พวกเราจะต้องเจอกับซาดาโกะแล้ว ถึงตอนนั้น เมื่อพูดถึงตรงนี้ สีหน้าของหลิวซินก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง จากนั้นก็พูดขึ้นด้วยความตกใจว่า เฮ้ย บัดซบเอ้ย เหลือเพียงแค่6 วันเท่านั้น ถึงตอนนั้นพวกเราจะเจอกับซาดาโกะแล้ว เราอาจจะสู้กับมันไม่ไหวนะพี่ ดังนั้นไม่ว่าจะเพื่อตัวนายเองหรือเพื่อแม่ของนาย เราจำเป็นต้องสร้างความแข็งแกร่งให้มากขึ้นภายใน6วัน จนกระทั่งสามารถทำให้พลังเหนือมนุษย์ของตัวเองก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น ดวงตาของควางซางฉายแววเด็ดเดี่ยวแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า จริงๆแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันยังไม่เคยพูดกับนายมาก่อนนี้ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเกินไป เมื่อพูดถึงตรงนี้ควางซางก็รวบรวมความคิดขึ้นมาแล้วจึงพูดต่อว่า ยังจำได้ไหมเมื่อ2วันก่อนที่เราแยกกันบนถนนหลัก จริงๆแล้วหลังจากนั้นฉันก็เจอกับคนตาบอดที่ทำนายดวงชะตาคนหนึ่งระหว่างทาง เขาลากฉันไปแล้วก็พูดกับฉันเรื่องที่เกี่ยวกับจุดจบโลก แล้วก็พูดถึงเรื่องของซอมบี้เมื่อเป็นเช่นนี้ ฉันจึงหยุดฟังเรื่องราวที่เกี่ยวกับจุดจบโลกเหล่านั้น ว่ากันว่าหลังจากวันสิ้นโลกนั้นมาถึงแล้ว คนที่มีความสามารถมากส่วนหนึ่งจะได้พลังงานเหนือมนุษย์ที่ฟื้นตื่นขึ้นมา แต่พลังเหนือมนุษย์นั้นเป็นเพียงแค่ระดับเริ่มต้น ถ้าอยากให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกก็ทำได้ เพียงแต่ว่าต้องดูดซับพลังงานอย่างต่อเนื่องเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองจนสามารถวิวัฒนาการและบรรลุพลังเหนือมนุษย์ในระดับสูงขึ้น แต่วิธีการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองนั้นมีประมาณ3วิธี วิธีที่1เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ก็คือการปล่อยให้พลังเหนือฟ้าดินผสานหลอมรวมกันภายในร่างกายของตัวเอง แต่มันได้ประสิทธิภาพช้าหน่อย ถ้าอาศัยวิธีการนี้ให้บรรลุพลังเหนือมนุษย์แล้วก็ เกรงว่าคงต้องใช้เวลาราวๆ 30-50 ปีถึงจะสามารถทำได้ วิธีที่2ก็คือการบำเพ็ญจากหนังสือฝึกพลังหายากตามตำนานเพื่อเร่งการดูดซับพลังของฟ้าดินให้ได้เร็วขึ้น แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ได้เร็วมากนัก คาดว่าน่าจะใช้เวลาเร็วที่สุดก็คงจะลดจาก 30-50 ปีลงมาเหลือประมาณ 3-5 ปี แต่สำหรับพวกเรากลับไม่ได้มีความหมายอะไรมากนัก ส่วนวิธีการสุดท้ายจริงๆฉันก็เคยมีประสบการณ์โดยตรงของตัวเองมาก่อนนั่นคือการฆ่าซอมบี้หรือไม่ก็สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์แล้วดูดซับพลังของพวกมัน หรือไม่ก็แย่งคริสตัลพลังงานภายในร่างกายของพวกมันมาทำการดูดซับ อย่างเช่นคริสตัลภายในร่างกายของเจ้าลิกเกอร์ตัวนั้น แล้วก็เลือดแมลงที่อยู่ภายในตัวของตั๊กแตนยักษ์ตัวนั้น ทั้งหมดคือแบบนี้แหละ ดังนั้น ยิ่งในสถานการณ์ตอนนี้ของพวกเรา พวกเราจำเป็นต้องล่าซอมบี้เหล่านั้นและสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ในเวลาที่จำกัดแบบนี้ ไม่อย่างนั้น อย่าว่าแต่ต่อจากนั้นเลย หลังจากพ้นคำสาปแช่ง6วันไปแล้วพวกเราก็อาจจะไม่สามารถมีชีวิตได้อีกต่อไป จริงๆแล้วส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบการสืบทอดนั้นมีเยอะมาก แต่ควางซางไม่อยากเปิดเผยให้ใครรู้จึงทำได้เพียงเปลี่ยนวิธีการพูดนั้น สำหรับคนทำนายคนนั้น <laughs> ตอนนี้โลกก็วุ่นวายซะขนาดนี้ใครมันจะไปยืนยันได้ว่ามันจะมีจริงไหม มีหน้าล่ะ พี่ถึงได้ดูเหมือนจะเข้าใจจุดจบโลกนี้มากเป็นพิเศษ แล้วตอนที่พลังเหนือมนุษย์ของผมฟื้นตื่นขึ้นมา พี่ก็แลดูเฉยๆ ที่แท้ก็เป็นเพราะแบบนี้นี่เอง เมื่อได้ยินคำพูดของควางซางหลิวซินก็อึ้งงันไป จากนั้นใบหน้าของเขาก็ปรากฏสีหน้าแห่งความเข้าใจขึ้นมาอย่างฉับพลันพร้อมกับพยักหน้าแล้วพูดขึ้นว่า ดี งั้นรอให้คืนนี้ผ่านพ้นไปก่อนเมื่อท้องฟ้าสว่างขึ้น เราออกไปตามล่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ในป่าลึกกันด้วยพลังของเราสองคน เพียงแค่ไม่พบเจอกับของอะไรนั่นพวกเราก็สามารถเอาชีวิตรอดกลับมาได้ ควางซางพยักหน้า ถ้าเราต้องการความร่ำรวยและเกียรติยศเราก็ต้องเสี่ยง หากอยากคิดจะแข็งแกร่งเราก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากนายไม่สู้จนให้แข็งแกร่งขึ้น หลังจาก6วันไปแล้วคงจะมีแต่เส้นทางแห่งความตายเท่านั้นที่รออยู่ ได้เมื่อเป็นอย่างนี้งั้นก็เพิ่มฉันเข้าไปอีกคนไม่ดีกว่าหรอ แต่ทว่าในตอนนั้นเองเสียงของตัวลั่วก็ดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน จากนั้นเจ้าหนุ่มนั่นก็เดินออกมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นัก แอบฟังคนอื่นเขาคุยกันมันเสียมารยาทนะ ถึงแม้ว่าตัวลั่วจะเคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาหลายครั้ง พูดได้ว่าร่วมเป็นร่วมตายมาด้วยกันก็คงจะไม่เกินไปด้วยซ้ำ แต่สำหรับเจ้าหนุ่มนิสัยไม่ดีคนนี้ คงยากที่เขาจะแสดงสีหน้าที่ดีให้ได้ เฮ้ย ฉันไม่ได้มาแอบฟังพวกนายคุยกัน ฉันเพียงแค่มาชิงช่องเท่านั้น ตัวลั่วยักไหล่ก่อนยิ้มพลางพูดขึ้นมาว่า หลังจากนั้นก็ได้ยินพวกนายคุยกันโดยไม่ทันระวัง พูดอย่างกับว่าการฉี่บนพื้นดินมันมีมารยาทอย่างนั้นแหละ ในโรงพยาบาลไม่มีห้องน้ำหรือไง เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลั่วหลิวซินก็อดที่จะพูดแทรกขึ้นมาไม่ได้ เอาละเอาละอย่ามัวแต่เล่นลิ้นกับเจ้านี่อยู่เลย ควางซางพูดตัดบทหลิวซินไปหลังจากนั้นก็ส่ายหน้าแล้วพูดขึ้นว่า นายอยากเข้าร่วมด้วยพวกเราก็ยินดีต้อนรับ ขอแค่นายไม่ลอบกัดพวกเราตอนกำลังสู้กันก็พอ อันนั้นใครจะไปรู้ล่วงหน้าล่ะ แต่ที่แน่ๆถ้าพบเจอกับอันตราย ฉันจะไม่เสียสละตัวเองไปช่วยพวกนาย ตัวลัวหัวเราะออกมาและโบกมือไปมาก่อนพูดขึ้นว่า เฮ้ยแต่อันนั้นมันหมายถึงสถานการณ์ปกติทั่วไปนะ ฉันเองก็ไม่เคยคาดหวังให้นายมาเสียสละตัวเองเพื่อช่วยพวกเราอยู่แล้ว ควางซางไม่ได้สนใจคำตอบของตัวลั่วอยู่แล้ว เขาพยักหน้าแล้วพูดขึ้นว่า อ๋อจริงสิ เลือดแมลงนั่นนายใช้มันหรือยังผลเป็นยังไงบ้าง โอ้ผลลัพธ์ดีมากเลยทีเดียว เมื่อพูดถึงเลือดแมลงนั้นสายตาของตัวลั่วก็เปล่งประกายคึกคักขึ้นมาทันใด ถึงแม้ว่ารสชาติจะแย่เหมือนกับฉี่ที่หมดอายุไปหน่อย แต่ผลลัพธ์มันไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่งั้นนายคิดว่าฉันจะมาหาพวกนายทำไมล่ะ นายดื่มมันเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลั่ว หลิวซินและฮวางซางก็อึ้งงันไป จากนั้นก็มองหน้ากันแล้วแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา เอ้าก็ใช่สิ ฉันจะทิ้งของดีๆแบบนี้ได้ยังไงกัน นี่ไม่เพียงแต่จะดื่มหมดจนไม่เหลือไว้สักหยดเท่านั้นนะฉันยังเลียขวดน้ำแข็งนั่นอีกรอบด้วย ตัวลัวพยักหน้าจากนั้นก็มองมาทางสีหน้าแปลกใจของควางซางและหลิวซิน เดี๋ยวนะ ทำไมพวกนายถึงแสดงสีหน้าแบบนี้ล่ะ หรือว่าเลือดแมลงนั่น หลิวซินและควางซางทำได้เพียงเงียบเท่านั้น ภายใต้สถานการณ์น่าลำบากใจเช่นนี้ พวกเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อดี หลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่อึดใจ หลิวซินก็อดที่จะถามขึ้นมาไม่ได้ ที่นายพูดว่า นายรู้ได้ยังไงว่ารสชาติฉี่หมดอายุเป็นยังไง หรือว่านาย หรือว่า เฮ้ย พวกนายสองคนนี่มันระยำจริงๆเลยฉันจะฆ่าพวกนาย วินาทีต่อจากนั้นเสียงตะโกนอันโกรธเคืองของตัวลั่วก็ดังออกมาจากโรงพยาบาลทันที